ตงตง ขอพูดจากใจ หลังเบสท์เจอกระแสดราม่าไม่หยุด เปิดตัวกันปุ๊บก็มีแฟนคลับยินดีและชาวเน็ตบางส่วนแซะโยงดราม่าไม่หยุดระหว่างคู่รัก เบสท์ รักษ์วนีย์ และตงตง กฤษกร ซึ่งทั้งคู่ก็ถูกจับตามองเลิกเงียบ ไร้วี่แววภาพคู่ ไม่หวานแบบแต่ก่อน ก่อนทั้งคู่จะออกมาเปิดใจว่ามีเวลาน้อยลง เพราะกลับมารับงานในวงการบันเทิงได้อย่างเต็มที่แล้วหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ซึ่งสาวเบสยังคงเจอดราม่าหลังคบตงตงอยู่เรื่อยๆ จนออกมาโพสต์ตัดพ้อต่างๆนานา มีแฟนทำไมผิดขนาดนี้ จนกระทั่งล่าสุด หนุ่มตงตงเปิดใจผ่านสื่อมวลชนว่า น้องบอกว่าลงอะไรก็มีดราม่า ก็สงสารน้อง มีการพูดคุยกัน ตนก็ซัพพอร์ตอยู่ข้างๆ และบอกน้องเบสเสมอว่าทำงานด้านนี้ต้องเจออะไร แบกรับอะไรบ้าง คอมเมนต์ไหนไม่ดี ก็ไม่ต้องฟังหรือปล่อยผ่านบ้าง ทำชีวิตตัวเองให้มีความสุข หลักๆก็จะอยู่ข้างๆ ให้กำลังใจกันและกัน